เพื่อนๆเคยเจอปัญหาต่อภาพจากตัวกล้องเข้าหน้าจอมอนิเตอร์แล้วมีสาย HDMI มาระยงระยางให้เกะกะไหมครับ เราจะตัดปัญหานั้นด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายครับของทาง Desview คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวใช้งานนะครับ ทดสอบใช้งานตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายของทาง Desview นะครับหนึ่งอุปกรณ์ที่จะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยหมดปัญหาเรื่องของสาย HDMI ที่ระยงระยางมาที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ก็คือใช้การส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายไปเลยครับ ก็ต้องมีตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายนะครับ การทำงานนะครับก็จะเหมือนพวกไมค์ wireless เลยนะครับ ก็คือมีตัวส่งสัญญาณอยู่ที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณอยู่ที่ตัวจอนั่นเองนะครับ วิธีการทำงานง่ายมากๆสำหรับตัวรับสัญญาณ หรือว่าตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวใช้งานเจ้าตัวนี้กันนะครับ อันนี้คือตัวอุปกรณ์ที่มีอยู่ในชุดนะครับ ก็จะมีตัวรับ กับตัวส่งสัญญาณนะครับ ก็จะเหมือนตัว ไมค์ wireless เลยนะ การทำงานของตัวรับตัวส่ง ก็จะมี TX RX นะครับก็จะมีทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งนั่นเองนะครับ ตัวหนึ่งจะไปติดที่กล้อง ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะไปติดที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือเสาทั้ง 4 ต้นนะครับที่เขามีมาให้นะ ก็ใส่ไปที่ตัวรับแล้วก็ตัวส่งสัญญาณนะครับ แบบนี้ตัวละ 2 ต้นนะครับสำหรับตัวเสาอากาศรับสัญญาณส่งสัญญาณนะครับพอใส่เข้าไปแล้วทั้ง 2 ตัวนะครับ รูปลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งสัญญาณครับ ถ้าใครแบตเตอรี่ NP-F ไม่พอนะครับ ไหนจะต้องใส่ตัวหน้าจอตรงนี้ ไหนจะต้องใส่ตัวรับตัวส่ง ก็สามารถใช้ตัว power bank เราก็เสียบเข้าไปที่พอร์ต Type-C นะครับ เป็นการป้อนไฟพอเสียบปุ๊บ มีไฟ LED แดงๆขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ NP-F ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัว power bank นะครับ เพื่อจ่ายไฟ เข้าไปที่ตัวส่งแล้วก็ตัวรับสัญญาณได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะใช้ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตั้งแต่ NP-F 550 นะครับ จนไปถึง NP-F 970 นะครับ ก็ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็น 550 นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ มันไม่ได้หนาจนเกินไปนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ทำการกดสวิตช์เปิดครับ มันจะมีไฟขึ้นมา ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่แบตเตอรี่เข้าไปเหมือนกันนะ ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ภายในตัวนะครับ คือเราต้องใส่แบตเตอรี่เข้าไปแบบนี้ หรือว่าใช้จะ power bank เนี่ยจ่ายไฟเข้าไปครับ กดให้มีไฟเขียวขึ้นแบบนี้ครับ มันจะต้องเป็นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้คือเขาลิงก์สัญญาณกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราพร้อมที่จะส่งภาพจากตัวกล้องเนี่ยเข้ามาที่หน้าจอมอนิเตอร์แล้ว ตัว TX เนี่ยจะอยู่กับตัวกล้อง แล้วคราวนี้เราก็เอาตัวนี้ไปติดตั้งกับตัวกล้องได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็เอาตัวนี้ที่เป็น TX นะครับ มาติดเข้ากับตัว hot shoe ของกล้อง มันก็จะได้รูปลักษณะแบบนี้ แต่ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะติดในรูปลักษณะไหนจะติด rig ติดเคสอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะติดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะมี HDMI out กับ HDMI in นะครับ เราก็หาตัวสาย HDMI ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ HDMI in นะ อันนี้ผมเสียบสาย HDMI in นะครับ เข้าไปที่ช่อง in นะ ส่วนตัว out ตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าสามารถที่จะต่อมาที่หน้าจอมอนิเตอร์สำหรับ พี่ๆตากล้องได้นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ผมก็จะไปเสียบกับช่อง HDMI ของกล้องนั่นเองนะครับ ก็แค่นี้เองวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ผมก็ติดตั้งเข้าไปกับตัวกล้องของผมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเก็บสายแบบไหน หรือว่าจะติดตั้งกับ rig กับขาตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้เลย แค่นี้เองนะครับสำหรับตัว TX ก็ติดอยู่ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณไปที่ตัวรับสัญญาณที่ติดกับหน้าจอมอนิเตอร์ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น RX นะครับ หรือว่าตัวที่มี HDMI out 2 พอร์ตนะครับ ตัวนี้ผมก็จะต่อสาย HDMI out เข้าไปพอร์ตไหนก็ได้ 1 หรือว่า 2 ก็ได้นะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้ได้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมก็ไปต่อเข้ากับตัวหน้าจอมอนิเตอร์ครับ นี่นะครับพอผมเชื่อมต่อกันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย ภาพนะครับที่มาจากกล้องตัวนี้ก็จะโดนส่งมาที่หน้าจอมอนิเตอร์ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ โดยผ่านตัวรับสัญญาณตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือต่อสาย HDMI จากตัวรับสัญญาณตัวนี้เข้าตัวหน้าจอมอนิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์เล็กใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าจอทีวี หรือว่าจะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์ หรือว่าหน้าจอคอมที่มี HDMI ทุกหน้าจอที่มี HDMI เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อส่งภาพจากตัวกล้องตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย ที่ตัวกล้องตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าจะมีตัวส่งสัญญาณอยู่บนหัวกล้องนะครับ ผมก็ต่อสาย HDMI เข้าไป ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือหลักการทำงานง่ายๆ เหมือนไมค์ wireless เลยนะครับ ก็คือ มีตัวส่งสัญญาณและมีตัวรับสัญญาณ แค่นั้นเองครับ ตัวรับสัญญาณตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะต่อหน้าจอมอนิเตอร์ไปได้อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวส่งสัญญาณตัวนี้ก็สามารถที่จะต่อหน้าจอมอนิเตอร์ได้อีก 1 ตัวนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับสำหรับตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สาย แค่นี้เองนะครับก็คือหลักการทำงานนะครับ แล้วก็รีวิวการทดสอบใช้งานนะครับ ก็คือภาพมาแบบคมชัดแน่นอนด้วยตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายนะครับของทาง Desview นั่นเองนะครับ ก็ Desview เนี่ยมีทั้งหน้าจอมอนิเตอร์ หน้าจอพิธีกรนะครับ แล้วก็มีตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปแวะชมในเว็บไซต์ของทางร้านเทพแกดเจิตของเราได้นะครับ จะมีลงตัวสินค้าของทาง Desview ไว้เยอะมากๆเลย แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะดูมอนิเตอร์ตัวเองได้ผ่านตัวหน้าจอโดยที่ จะเดินไปไหนก็ได้นะครับ คือไม่มีสายเกะกะเลยเนี่ย ผมต้องการที่จะดูตรงไหน ผมก็แค่เอาตัวเนี้ยติดเข้ากับตัวหน้าจอแค่นั้นเองนะครับ แบบนี้แล้วตัวนั้นก็ติดไว้กับตัวกล้อง คราวนี้ก็ไม่มีสายเข้ามาเชื่อมตรงกลางระหว่างหน้าจอมอนิเตอร์กับตัวกล้องแล้วครับทำให้เราไม่เกะกะเรื่องของสาย HDMI แล้วไม่ต้องไปหาซื้อสาย HDMI ที่มันยาวนะครับ ซื้อสั้นๆ เอามาติดหน้าจอมอนิเตอร์ แล้วก็มาติดตัวรับส่งสัญญาณแค่นั้นเองครับ และนี่ครับก็คือรีวิวการใช้งานตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายของทาง Desview ครับ